รีวิวหนังรอบสื่อธี่หยดหนังผีไทยที่ดังจากเรื่องเล่าสู่หนังที่โคตรดีสนุกแบบครบทุกมิติ ธี่หยดเสียงเพรียกยามค่ำคืนสุดหลอนจากเรื่องราวสู่ภาพยนตร์สุดสยองขวัญเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะครับที่ต้องพบเจอกับเรื่องที่ไม่คาดคิดเมื่อน้องสาวในครอบครัวมีอาการเหมือนถูกผีเข้าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนทำพฤติกรรมแปลกๆและความน่ากลัวที่มาพร้อมกับเสียงธี่หยดในตอนค่ำคืนที่อาจจะนำพาไปสู่ความตายหลังจากที่ผมได้ไปดูหนังเรื่องนี้มานะครับหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังไทยที่เป็นตัวตึงอีกเรื่องหนึ่งของปีนี้เลยครับหนังนะครับเล่าเรื่องได้สนุกมากครับเป็นเรื่องที่หยิบมาจากเค้าโครงเรื่องจริงที่โด่งดังในกระทู้พันทิปหรือแม้กระทั่งใน Ghost Radio ที่ตอนนี้นะครับกระแสแรงจนยอดวิวรวมมากกว่า 9 ล้านวิวไปแล้วซึ่งใครนะครับได้ฟังหรือได้อ่านมาก่อนก็อาจจะพอรู้เรื่องราวได้ทั้งหมดครับแต่หนังนะครับเสริมเติมแต่งในรายละเอียดเข้าไปให้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้นไปอีกในส่วนของการแบ่ง part การเล่าเรื่องเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีครับใส่ประเด็นต่างๆเข้ามาได้ให้น่าติดตามแล้วก็ค่อยๆคลายปมไปทีละนิดครับโดยที่ไม่ได้เล่าเฉลยออกมาแบบตรงๆซึ่งเป็นจุดที่ชอบมากครับกับการเล่าเรื่องสไตล์แบบนี้และที่สำคัญนะครับคือตลอดทั้งเรื่องไม่น่าเบื่อเลยครับออกไปแนวสนุกซะด้วยซ้ำครับดูเพลินมีอะไรให้เราได้ลุ้นตลอดบอกเลยครับบันเทิงมากๆครับส่วนในเรื่องของฉากต่างๆนะครับและบรรยากาศในเรื่องดูไปนะครับชวนให้น่าขนลุก mood tone หม่นๆน่ากลัวบรรยากาศเนี่ยอึมครึมไม่น่าไว้วางใจอยู่ตลอดเวลามีให้ลุ้นว่าจะมีผีโผล่ออกมาตอนไหนจังหวะ jump scare นะครับที่ใส่มาก็ทำออกมาได้ดีไม่เยอะจนเกินไปเล่นเอาคนดูนะครับมีสะดุ้งพอกระตุกกันบ้างครับและในด้านของนักแสดงนะครับที่มีเด่นๆเลยก็คือ NadechKugimiya ครับที่รับบทเป็นยักษ์ตัวเด่นของเรื่องครับเพราะเป็นตัวละครที่ทำให้เนื้อเรื่องนะครับมีความสนุกและความบันเทิงมากๆครับบทนี้นะครับทำเอาคนดูอย่างเรานะครับรู้สึกอินและลุ้นไปกับตัวละครทุกฉากที่ออกมานะครับเราคอยเอาใจช่วยอยู่ตลอดส่วนอีกคนหนึ่งนะครับมิมรัตนวดีเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้รับบทเป็นแย้มบทเนี่ยนะครับสุดโหดเอาเรื่องเลยครับเล่นเป็นคนสองบุคลิกและช่วงตอนโดนผีเข้าคือน้องนะครับแสดงออกมาได้ดีมากๆและตัวละครอื่นๆทั้งหมดในเรื่องนะครับก็แสดงออกมาได้รู้สึกไม่ขัดอะไรเลยโดยรวมนะครับถือว่า cast บทออกมาได้ดีทุกตัวละครเลยครับถือว่าเป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สนุกครบรสมีความหลอนความน่ากลัวแถมผสมความแอคชั่นเข้าไปได้อย่างลงตัวและต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่เข้าฉายในระบบ IMAX ที่อยากจะแนะนำจริงๆครับของงานภาพคือหลอนเต็มตาสาวดนตรีประกอบที่มารอบทิศทางมันช่วยเสริมเพิ่มอรรถรสได้ดีมากจริงๆกับหนังเรื่องธี่หยดเข้าฉายนะครับในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
Laa loภดูทุกเรื่อง